If you're reading this now, odds are I've already left.
สวัสดีค่ะชาวราศีมังกร วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งชาวราศีมังกรนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์โดยประมาณนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกร 2 4 6 8 9 10 ครบ ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจก็น้อมรับพลังงานบวกๆสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ปิดคลิปไปหรืออาจจะฟังเพื่อ มีใครเป็นเพื่อนราศีมังกรหรือมีแฟนชาวราศีมังกรก็ดูไปนะคะเผื่อว่า ในตัวตนของคุณตอนนี้คุณได้รับความรักจากใครคนหนึ่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณได้รับความรักที่มันบริสุทธิ์ที่มันจริงจังที่มันจริงใจที่มันเป็นประมาณว่ารักนี้เพียงคุณคนเดียว หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองชาวราศีมังกรที่หยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนด้วยความจริงจังด้วยความจริงใจเพื่อหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกันในภายภาคหน้านะคะ ก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็จริงจังจริงใจ แล้วก็การงานของคุณก็มีความเจริญรุดหน้าแล้วนะคะ มีเรื่องราวของการที่มีก่อเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองไปแล้วเมื่อคุณได้เริ่มต้นงาน ก็เห็นผลของการที่คุณได้ทำงานก่อเกิดเรื่องของความเจริญก้าวหน้าไปอีกหนึ่ง step หนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองด้วยเมื่อมีการงานที่ประสบความสำเร็จหรือได้รับความรักจากใครก็มีความเฉลิมฉลองกัน ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วเดี๋ยว 14 กุมภาพันธ์ Valentine's Day นะคะก็จะมีการมอบความรักหรือพาคนรักไปดินเนอร์2 ต่อ 2 ไปบอกรักไปขอแต่งงานไปทำอะไรก็ตามแต่ให้คนรักมีความรู้สึกมีความสุข แล้วก็อาจจะขอแต่งงานหรือจะเป็นแฟนกันตลอดไปหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีคนหยิบยื่นความรักมาให้คุณ คุณก็น้อมรับหรือคุณเองเป็นคนที่จะไปบอกรักกับแฟนที่คุณหลงรักอยู่ เมื่อมีความที่ตกลงโอเคก็เลี้ยงฉลองกันเลยนะคะสำหรับคน2คนหรือ3คนขึ้นไปก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับอาจจะเป็นฉลองในเรื่องของการงานที่อาจจะเป็นการงานที่ได้รับเรื่องของโบนัสนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการก็อาจจะได้โบนัสประจำปีงบประมาณที่ผ่านมาแต่มันจะออกมาประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่คือถ้าเป็นระบบราชการมันก็คือจะคิดประมาณคำนวณของปีงบประมาณ แล้วทีนี้ก็หมายความว่ามันจะมีขั้นตอนของการที่ส่งเสนอแล้วก็พิจารณาแล้วก็เวลาจะเบิกเงินจริงๆก็มันจะเป็นประมาณเดือนกุมภาต้นๆประมาณนั้นหรือมกราปลายๆอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันมีการเฉลิมฉลองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือนะคะในวันตรุษจีนวันที่ 29 ที่ผ่านมาคุณก็ได้เฉลิมฉลองได้อยู่พบกับญาติพี่น้องนะคะได้มีการ อยู่ด้วยกันกับพี่น้องเพื่อพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันไปท่องเที่ยวกันในวันตรุษจีนก็ไปไม่ได้เพราะว่าวันตรุษจีนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 29 มกราที่ผ่านมานะคะคุณก็ 29 มกราที่ผ่านมามันก็ประมาณว่าเกือบเดือน เกือบเดือนกุมภาพันธ์แล้วคุณก็มีการเฉลิมฉลองกันมีการเลี้ยงสังสรรค์กันนะคะพบปะกันในญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีมังกรนะคะซึ่งเป็นคนที่มีความรักครอบครัวรักเพื่อนพี่น้องนะคะเป็นคนที่จริงจังจริงใจเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่ประมาณว่ามีความอดทนมานะนะคะเป็นคนที่ชาวราศีมังกรมีดาวพระเสาร์เป็นตัวตนตนุรักษ์เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรดาวพระเสาร์เป็นดาวที่มันมีความที่ก่อเกิดเรื่องของการที่จะทำอะไรสักอย่างมันจะใช้พลังงานแบบประมาณว่าเหนื่อยเครียดซีเรียสแล้วก็แบบหนักหนา กว่าจะผ่าน อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันสาหัสสากกันได้แต่มันสุดท้ายแล้วคือความมั่นคงมันรอคุณอยู่ภายภาคหน้านะคะชาวราศีมังกรนั้นนะคะซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวที่ย้ายเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งเป็นเวลา2 ปีครึ่งซึ่งในปีนี้ดาวพระเสาร์นั้นตอนนี้ก็สถิตอยู่ในราศีกุมในภพเรือนกระดุมพระนะคะ ในการเงินเพราะฉะนั้นคุณก็มีความมุ่งมั่นในการทำงานหาเงินหาทองหารายได้แล้วก็เป็นงานที่หนักที่เครียดที่โอเคคุณทนคุณพยายามคุณมุมานะในการทำงานเพื่อที่ได้เงินทองมาแล้วเดี๋ยวพฤษภาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะคะดาวพระเสาร์นะคะตัวตนตนุรักษ์ของคุณนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานบางคนบางท่านบอกแล้วว่าบางคนบางท่านนั้นคือดาวพระเสาร์เป็นคนที่มีความอดทนมีความมุมานะมีความพยายามแม้งานมันจะเหนื่อยยากสักแค่ไหนไหมมันจะมีปัญหาอย่างไรก็ตามชาวราศี มังกรก็จะมีการที่จะมุ่งมั่นในการพัฒนาในการที่จะทำให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะเป็นคนที่มีความอดทนความบึกบึนความทรหดนะคะชาวราศีมังกรมีดาวพระศุกร์เป็น ดาวพระเสาร์เป็นตัวตนตนุรักษ์เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็จะมีเรื่องราวของการที่มีความอดทนมุมานะมีความพยายามมีความบากบั่น คือเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเลยนะคะนั่นคือชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็คุณนั้นนะคะเป็นคนที่มีดาวพระเกศคอยปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่จะมีลักษณะของการมี sixth sense มีลางสังหรณ์มีความที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ มีฌานหยั่งรู้ แล้วก็เป็นลักษณะของพระ หมายถึงว่าอาจจะเป็นลักษณะของพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเป็นลักษณะของคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติหรือคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายก็หมดสิ้นไปนะคะไม่มีใครปองร้ายถ้ามีก็หมายความว่ามันจะไม่ สามารถทำอะไรคุณได้มันก็จะกลับไปสนองคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณนะคะแพ้พ่ายไปเองนะคะคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วก็ชาวราศีธนูนั้นนะคะบอกแล้วว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นจะมีความอดทนจะพยายามต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความสำเร็จผลนะคะเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเป็นคนที่มีความบึกบึนอดทนทรหดนะคะนั่นก็เป็นชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนั้นสำหรับบางคนบางท่านบางครอบครัวมีความสุขเรียบร้อยแล้วได้แต่งงานแล้วมีความรักเติมเต็มแล้วมีบุตรหลานแล้วนะคะ มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ มีความที่อาจจะมีเรื่องราวที่มันดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรียบร้อยแล้วสำหรับบางครอบครัวได้แต่งงานอยู่กินกันมีลูกมีหลานมีความรักให้กันอย่างสมบูรณ์นะคะไม่คิดนอกใจกันเป็นคนที่มีความรักกันแบบมั่นคงนะคะนั่นก็เป็นชาวราศี มังกรซึ่งถ้าได้รักใครแล้วก็จะรักอย่างจริงจังและจริงใจนะคะแล้วคุณก็มีความหวังสำหรับบางสิ่งบางอย่างนะคะชาวราศีมังกร ไม่ทราบว่าคุณ หวังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแต่ความหวังของคุณนั้นจะสำเร็จผลจะได้ตามที่คุณหวังแต่มันได้ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยสักนิดหนึ่งมันจะได้มาซึ่งความหวังความสำเร็จที่คุณต้องการนะคะถ้าคุณหวังที่จะได้คนรักอาจจะพบรักอะไรแบบนี้แต่ในปีนี้นะคะ คือตั้งแต่นี้คุณคิดอยากจะได้คนรักที่ดีสักคนคุณอาจจะพบเจอแต่มันต้องรอคอยสักนิดนึงในช่วงจังหวะที่ คือคำว่าเนื้อคู่หรือคู่ครองมันจะมาในเวลาที่ใช่ในเวลาที่มันเหมาะเจาะในเวลาที่มันพอดีนะคะไม่มีสิ่งไหนที่เป็นเหตุบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างได้มาตามเหตุปัจจัยที่เคยสร้างสมไว้ในอดีตชาตินะคะมันจะได้พบปะมันจะได้สมหวังอะไรที่เป็นของคุณคุณจะได้มันมาคุณไม่ต้อง คืออะไรที่สิ่งที่เป็นใช่ของคุณคุณจะได้มาอย่างแน่นอนนะคะคุณไม่ต้องกลัวแล้วบางคนบางท่านนั้นก็ อาจจะมีเรื่องราวของความผิดหวังสักหน่อยในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเศร้าหมองในเรื่องของความรักนะคะบางคนบางท่านหมายความว่าคือคุณนั้นอาจจะ อยากจะมีใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะประมาณว่าเพิ่งอกหักไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนเครียดคนซีเรียสคนคิดมากแล้วทีนี้พออกหักคุณก็นอนไม่ค่อยหลับคุณคิดมากคุณเครียดคุณซีเรียสคุณหม่นหมองคุณเศร้าคุณ อะไรก็ตามแต่เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดให้อีก3ใบแล้วกันนะคะเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าของคุณนั้นสรุปแล้วคุณจะ ได้เจออะไรอีกนะคะใน3ใบสุดท้ายนะคะโอเคนะคะ จริงๆเลยแสดงว่าคุณนั้นเห็นไหมคะ จับใหม่แล้วมันก็ยังมีความคุณไม่รู้ว่าคุณผิดหวังในเรื่องของความรักหรือผิดหวังในเรื่องอะไรคุณเศร้าหมองเหลือเกินคุณมีจิตใจที่มันหม่นหมองมันรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่มัน คือเศร้าใจหม่นหมองใจคิดมาก เครียดซีเรียสแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะจับใหม่แล้วก็มันยังได้ใบที่ยังเศร้าหมองอยู่อีกบางคนบางท่านนั้นนะคะอาจจะเป็นผิดหวังในเรื่องของความรักแต่ความรักนี้มันไม่สามารถตัดใจได้ในทันท่วงทีมันต้องใช้เวลาในการรักษาเยียวยานะคะบางคนบางท่านโดยเฉพาะชาวราศีมังกรนี้เมื่อรักใครสักคนแล้วก็รักจริงรักนานแล้วก็รักแบบยืนยาวถ้าผิดหวังไปแล้วก็ยังคงคิดถึงคนรักเก่ายังคงต้องรอคนเก่าแล้วก็ยังฝังใจอยู่กับคนเก่าๆไม่เปิดรับคนใหม่นะคะไม่เปิดรับง่ายๆนะคะเพราะว่ารักใครแล้วก็จะรักจริงจังและอยากจะรักตลอดไปเมื่อผิดหวังก็มีแต่ความเศร้าหมองความที่คือประมาณว่าเครียดซีเรียสเป็นความหม่นหมองเป็นความเศร้าโศกนะคะแม่หมอก็ไม่อยากให้คุณเศร้าโศกนะคะคุณยอมที่จะเปิดใจบ้างก็ได้นะคะแล้วคุณก็จะได้เจออะไรที่มันดีๆถ้าคุณสร้างสิ่งดีๆไว้นะคะคุณก็จะได้เจอความที่คุณผิดหวังคุณอาจจะได้พบเจอคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเมื่อคุณเปิดใจนะคะใครทำอะไรไว้ใน ปัจจุบันนี้ในช่วงจังหวะนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรไว้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันจะปรากฏผลให้คุณนะคะมันจะตอบสนองให้คุณถ้าคุณทำดีคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีถ้าคุณทำไม่ดีผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นไม่ดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเรื่องราวของเวรกรรมเวรใครเวรมันกรรมใครกรรมมันไม่มีใครรับแทนกันได้นะคะการที่คุณจะผ่อน เรื่องหนักให้เป็นเบานั้นคุณต้องทำใจของคุณให้เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เสียก่อนสะอาดแล้วก็มีศีลห้าแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงจังด้วยความจริงใจด้วยความศรัทธาแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายแล้วอาจจะได้ส่งผลให้คุณได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นผู้หญิงชาวราศีธนูก็เป็นคนที่อาจจะประมาณว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชา
Open your eyes. Now you see me, now you.
คือสามารถสั่งการได้เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาเป็นคนที่เป็นมีความรู้ความสามารถในทุกด้านมีความรู้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเป็นคนที่สามารถข่ม ผู้ชายอยู่ใต้บังคับบัญชาก็ได้ถ้าเป็นแต่งงานกันนะคะสามีต้องยอมสยบอยู่แทบเท้าแต่ถ้าเป็นลูกน้องก็หมายความว่าเกรงกลัวนะคะคุณเอาอยู่นะครับลูกน้องนะคะหรือบางคนบางท่านนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากแล้วไม่อยากจะแต่งงานแล้วอยู่แบบโสดๆแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณไม่แคร์คุณสามารถที่จะสู้ตัวเองสู้แล้วก็อยู่ตามลำพังโดยที่ไม่ต้องมีใครมาพึ่งไอ้พึ่งพาก็ได้คุณสามารถที่จะอยู่แบบประมาณว่า คือแก้ไขปัญหาตัวเองได้ทุกเรื่องเป็นคนที่พึ่งตัวเองไม่ต้องพึ่งใครนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีตลอดปี 2568 ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีโอ้ยเมื่อกี้แม่หมอพูดผิดนะคะขอโทษทีชาวราศีมังกรนะคะไม่ใช่ราศีธนูสรุปว่าที่แม่หมอดูไปทุกใบทุกอย่างทุกเรื่องนั้นเป็นของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะไม่ใช่ราศีธนูตามที่แม่หมอได้พูดผิดไปแม่หมอขอโทษด้วยเป็นของชาวราศีมังกรเท่านั้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในปี 2568 สำหรับวันนี้
If you're reading this now,
ก็สวัสดีค่ะ
odds are I've already left town.